สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่า sompit ช่อง sompit chanel มาย่าง ตากลมชมวิวเลยมาพ้อต้นอันที่เขาว่าอัน ดอกแคว่าซั่นว่า ดอกแคฝรั่งเนาะ เขาว่ามันกินได้เนาะ แต่ป้าก็เคยชิมนำเขาอยู่ ก็สิอันนี้ล่ะ แต่ป้าอั่นเก็บไปกินส่วนตัวบ่ค่อยกล้าดอกจ้ะ เพราะว่าย้านเก็บผิดเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็มันก็คือคือคล้ายคล้ายอะป้าก็ซูมให้เบิ่งได้ส่ำนี้ นะ ต้นบักใหญ่ กำลังออกดอกอ่อนอ่อนกำลังพอนึ่งใส่ปลาเลยนี่เห็นบ่ ต้นใหญ่ใหญ่เด้อต้นนี้พี่น้อง เขาว่ามันกินได้ แคนเฟิร์โอเคค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าว่าแม่นบ่ โอเคชู้